มันมันละมื้อนี้
สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา เล่นน้ำครับ มาลงหนองจับปลาพี่น้อง ลงหนองจับปลาครับ อยู่ไอ้ บ้านบัวละล่มเนาะแถวๆบ้านนี่แหละครับ กับบ่ฮู้ว่ามันสิหมานหรือจังสิจังใด ในรอบสามปีพี่น้องจังได๋มาลงปลา มาลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองเบิ่งไปนำกัน เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะว่า มันสิ เป็นจังไดเนี่ย เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ นี่ครับผมบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบเนาะ ตอนนี้เขากำลังซื้อบัตรเตรียมตัวซื้อบัตรซื้อนี่กันนี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศ การลงหนองครับ ในรอบสามปีพี่น้องยังได้ลงครับ <laughs> สำหรับผมในบ่แม่นหนองเพิ่น <laughs> บรรยากาศกะสวยๆครับ เศร้าๆเนาะ เพิ่นกัเตรียมตัวกันแต่ว่าบ่รู้ว่าสิลงจักโมงยังบ่ได้ยินเสียงประกาศอยู่ครับ ชิวๆไปครับพี่น้อง มันหมาน เอาเสียงออกให้เพิ่นแน่น้อง นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ แล้วก็บ่ฮู้เนาะครับว่ามันสิมีบ่มันสิมีหลายปานใดเนาะพี่น้องบัตรสองร้อยครับบัตรสองร้อย
แค่สามร้อย
บัตรสองร้อยยืนฟังเนาะแพสามร้อยพี่น้อง แพสามร้อยครับ นั่นแหละครับ แถวนี้บ่มีสะดุ้งครับ <laughs> คันคือแถวไอ้ชัยภูมิอันนี้เนาะเพิ่น ยกสะดุ้งเอาครับแถวนี้แหล้วนๆพี่น้อง แถวบ้านผมนี่แหอย่างเดียว สะดุ้งมีอยู่ครับของผมก็ดีแต่ว่าบ่ได้เอามาเนาะ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็มารอลุ้นไปนำกันเนาะว่ามันสิมานบ่พี่น้องมื้อนี้ นะครับรอติดตามไปนำกันเนาะ ก็ คนหลายอยู่พี่น้องคนหลายอยู่ครับ หลายอีหลีอยู่ แต่ว่ากับ โอ้ ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องเอ้ย ตาลวดใจแท้ บ่อนนี้จาก <laughs> มันบ่อนนี้มันบ่อนนี้จากผมพี่น้องยิ่งไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวรอไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอไว้ก่อนครับ โอเคครับรอลุ้นกันไปเบิ่งว่ามันสิหมานบ่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เบิ่งบรรยากาศสดๆไปนำครับ เราติดตามครับผม ครับพี่น้องผม บรรยากาศครับ บรรยากาศตึกแหชิวๆครับ ปลาก็เริ่มห่างกันแล้วพี่น้อง ผมกับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะตอนผมลงเนาะถือกล่องผู้เดียวพี่น้องครับ ครับ คนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วล่ะ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ นะครับบรรยากาศ ดีครับดีครับพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวปลานิ่นไปตัวหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ได้หรอกครับพี่น้อง บัตรสองร้อยนาะครับนะ เอาปลาคอตัวหนึ่งครับ นะครับ หาอยู่หากิน นะครับ ว่างจาก เวียกจากงานอยู่บ้านเนาะครับเนาะพากันมาตึกแหหาปลากัน ลงหนองหาปลากันเนาะ <laughs> ว่านถึงตะภาพพี่น้องเอ้ย แหเกือบขาดครับ <laughs> ตะภาพบักไงหนึ่งพี่น้องเอ้ย แหว่ามันจีขาด ใส่ จ้า ครับมาเบิ่งปลากันเนาะ เป็นปลานิ่นพี่น้องเป็นปลานิ่นครับ ปลานิ่น ปลานิ่นครับ ผมกรอบการอยู่ในกระสังเดี๋ยวคอยเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งในกระสอบครับ กระสอบ พี่น้องพี่น้องเนาะ ตายแล้วครับตัวนี้ครับ ตัวปลานิลเนาะ เกี่ยวกับมือ ใหญ่ก็มือครับประมาณมืออ่าเนาะพี่น้องเนาะประมาณ โลกว่าครับเกือบสอง เกือบสองโลเนาะ แล้วกับปลานิลหน่อยแน่สมปีครับ นะครับผัก บรรยากาศ อากาศสวยๆครับ ใส่ละพี่น้องมันคือบ่เข้ากระสอบมันบ่อยากเข้ากระสอบบ่ <laughs> มันบ่อยากเข้ากระสอบบ่พี่น้อง แล้วมันก็ตายเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ บรรยากาศจากบ้าน ว่างๆครับ แหหาปลากัน โอ้ตะพาบน้ำตัวใหญ่แห่งพี่น้องเลย นะครับ ตะพาบน้ำใหญ่ครับ เป็นตะพาบไทยพี่น้องบ่แม่นตะพาบไต้หวันครับ เป็นสัตว์สงวนเนาะสัตว์ป่าคุ้มครองครับ เอาไปก็ต้อง ปล่อยคือเก่าครับ เบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง ภาพบรรยากาศกันครับ ชิวๆไปครับพี่น้องเรียวๆครับ แล้วก็ทยอยกันกลับมันเนี่ยแหละครับเพราะว่า แต่ว่าปลามันก็ยังยั่งอยู่เนาะ ปลามัน มุดโค่นครับมุดโค่นหรือว่าส้นขี้ตมเนาะ ลงไปครับ อากาศชิวๆ บ่มีครับปลาใหญ่ๆบ่มีมีแต่ปลานิ่นครับสังเกตเบิ่งน่ะปลานิ่นกับปลาสวายบ่บ่ปลาบ่บ่หลากหลายเนาะครับเนาะ ปลาบ่หลากหลายครับ แล้วก็ปลาคอนะครับ ปลานิ่นปลาคอปลาสวายก็ เห็นเพิ่นเอาขึ้นก็บ่กี่โตเนาะก็บ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับถ่ายได้ตึกแห ทยอยกันกลับครับ ผู้จอบก็จอบต่อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้เนาะพี่น้อง มา นั่นล่ะตัวนั้นละบ่อน ผมก็มาครับน้องชายนะครับ ตัวปลา ปลาตะเพียนครับผม เอาเดี๋ยวบาทละตัวก็เอาพี่น้อง ซีเรียสยังวางไหม ต่างมาเล่นครับ
เฮ็ดบุญ
<laughs> ต่างมาเฮ็ดบุญมาเล่นน้ำ
เพื่อนจะเขาวัดบ่เขา
จัก
โอ้ยหัวตัวปลาดิ
อ่าผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็เต็มกระสอบไป นะครับ บาทเดียวได้หาหกตัวปลานิ่นมีแต่รุ่นเนี่ยแหละครับรุ่นใหญ่ๆที่ผมเอา ถ่ายเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องผมลงเอาปลาก่อนนะครับ จะไม่ถือบ่ ลุ้นกันครับ เบิ่งกันต่อไป สีผุนแล้ว ครับผมครับพี่น้องครับ นี่คือผลประกอบการที่ได้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ คอปลานิ่นหน่อยพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ปลานิ่นเถ่าสองตัวพี่น้อง สองคน สี่ร้อยพี่น้องเอ้ยคุ้มค่าละครับต่างมาเหรียญน้ำครับผม <laughs> นี่ครับ ผลประกอบการ นะครับ ม้วนๆครับม้วนๆกัน ครับ ต่างมาเหรียญน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นกับผ้ากันขึ้นเบิดแล้วครับ ผมก็สิได้ ปิดคลิปไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผมสวัสดีครับผม